ครับผม ขับ เข้าสู่ช่วงที่ สอง ของชัวร์ก่อนแชร์และ In on at นะครับ เป็นช่วงของชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์นั่นเองครับ อย่างที่เราเกริ่นไปเมื่อต้นรายการเนาะพี่โยคุณผู้ฟังว่าวันนี้เราจะมาตามกันต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ สาม แล้วสำหรับสิ่งที่เป็นเทรนด์ที่น่าจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของภัยไซเบอร์ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ
ครับ ก็ในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านไปนะฮะ อาจารย์ปริญญาหอมเอนก ผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์นะครับ อาจารย์เล่าถึงเทรนด์ สิบ เทรนด์ แต่ว่าก็พูดไปเพียง สาม เทรนด์ก่อนนะครับ เป็นการลงรายละเอียดเลย
ครับ
เพื่อที่เราจะได้เข้าใจว่าแนวโน้มต่างๆเหล่านี้เป็นยังไงนะฮะ อันดับที่หนึ่งเนี่ยอาจารย์ได้เล่าถึง เอ่อ เรียกว่าแนวโน้มเรื่องของความไม่เสมอภาคเท่าเทียมทางดิจิทัล
ครับ
นะครับ แล้วก็การขาดการสร้างภูมิคุ้มกันทางไซเบอร์
อืม
Cyber Vaccination เนี่ย การขาดวัคซีนไซเบอร์นะครับ คือ คือเป็นเรื่องของการที่เป็นผลกระทบอันเกิดขึ้นกับแต่ละคนนะครับ ที่เราแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถหรือว่าทักษะหรือการเข้าถึงหรือการใช้งานทางดิจิทัลที่ไม่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือคนที่โหลดแอปเป็นกับคนที่โหลดแอปไม่เป็นเนี่ย
ครับ
อันนี้เกิดความเหลื่อมล้ำแล้วนะฮะ อันนี้คือค่าจากคือบางคนเนี่ยทุกคนเนี่ยมีเงินก็อาจจะมีมือถือได้
ใช่ครับ
แต่พอโหลดแอปเป็นกับโหลดแอปไม่เป็นเนี่ยเหลื่อมล้ำแล้วนะครับ พอตั้งรหัสผ่านได้ปลอดภัยกับตั้งรหัสผ่านแบบไม่ปลอดภัยนะครับ บางคนไปให้ร้านตั้งให้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เหลื่อมล้ำแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็อันตรายด้วย
ครับ
และความเหลื่อมล้ำเหล่านี้เนี่ยมันยิ่งทำให้เกิดความอันตรายในชีวิตและทรัพย์สินมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณณัฐ คือ
ใช่ครับ
แค่ขาดอันนี้ไป โอ้โห ซื้อของไม่ได้ ขาดนี้ไปขายของไม่ได้นะครับขาดอันนี้ไปเงินหาย
อืม
ขาดอันนี้ไปโดนปลอมตัว โดนสวมรอยอย่างเงี้ย คือมัน มันหนักข้อ หนักข้อขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
มันหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็ทำให้เกิด เกิดความ เกิดความเหลื่อมล้ำอ่ะ มันทำให้หลายคนที่มีเงินเก็บมาทั้งชีวิตนะฮะ หลายท่านเนี่ยเกษียณอายุมีเงินเก็บมาทั้งชีวิตเนี่ย มาถูกหลอกด้วยการหลอกลวงบนออนไลน์
ครับ
ก็เพียงเพราะว่าการไม่เท่าเทียม ดังนั้นการไม่เท่าเทียมเนี่ยมันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าใครมีความรู้ เอ่อ ใครมีความมีเงินเท่าไหร่นะครับ ใครมีอายุเท่าไหร่เนี่ย มันแทบไม่ค่อยเกี่ยวเลยฮะ มัน มันเกี่ยวข้องกับเจาะจงไปที่เรื่องของการใช้งานและรู้เท่าทันดิจิทัลเลยนะครับ ดังนั้นนี่จึงเป็นเทรนด์หนึ่งที่อาจารย์ปริญญาห่วงใยว่าเป็นภัยและไม่ใช่เป็นแค่ภัยสำหรับประเทศไทยแต่เป็นภัยทั่วโลกนะครับ อันที่สองที่อาจารย์ปริญญาพูดถึงคือเรื่องของ
ครับผม
supply chain cyber attack หรือง่ายๆก็คือเป็น เป็นการ เป็นความเดือดร้อนของเราอันเนื่องจากบุคคลอื่นที่เราไปทำงานด้วยนะครับ
ครับ
เรา เราทำงาน เช่นผมกับคุณนัททำงานด้วยกัน แต่สุดท้ายผมต้องไปจ้างอีกคนนึงมาทำงานเพิ่มเติมนะฮะ พอคนนั้นมาทำงานให้เราปรากฏว่า เราก็ต้อง เช่น เราต้องให้รหัสผ่าน เราต้องให้คนนั้นเป็นแอดมินนะฮะ หรือเราต้องให้คนนั้นถือบัญชีอะไรบางอย่าง เรียกว่าให้เขาถือกุญแจนั่นแหละนะครับ แล้วกลายเป็นว่าบุคคลนั้นเนี่ยเขาไม่ปลอดภัย คือเขารั่วนะฮะ คือมีความรั่ว
ครับ
มีการถูกแฮ็กได้ สุดท้ายคนเดือดร้อนก็คือเราอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็น
ครับผม
เป็นการ เป็นการถูกโจมตีในลักษณะของคนอื่นที่ไม่ใช่เรา เราระวังแค่ไหน แต่เราก็ต้องใช้งาน หรือว่าร่วมทำงานกับคนอื่นอยู่ดีนะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ยจะเป็นภัยจากการที่ทำงานจากที่บ้าน
ครับผม
work from home นะฮะ หรือว่าการทำ remote working ซึ่งก็จะมี เรียกว่ามีภัยอื่นๆที่มันปรากฏตัวขึ้น เหมือนกับเอา เอาประตูสู่ทุกที่แบบโดราเอมอนนะฮะ ประตูสู่ทุกที่ไปอยู่ที่บ้านนั่นแหละ คือคนร้ายเขาก็สามารถจะเข้ามาจากที่บ้านของเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สาม อันที่ผมทวนแบบ เอ่อ ง่ายๆแล้วกันนะครับ เป็นแบบช่วงเวลาสั้นๆ
ครับ
เพื่อที่จะปูทางให้ท่านเข้าใจสู่เทรนด์ที่สี่ ที่อาจารย์ปริญญาจะมาพูดคุยกันในวันนี้ครับ และตอนนี้อาจารย์ปริญญาก็มาถึงแล้วครับ
ครับผม เดี๋ยวก็จะขออนุญาตเชิญอาจารย์ปริญญาเข้ามานะครับผม สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณโยนัทครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
ครับผมก็ขอบคุณอาจารย์นะครับที่สามเทรนด์ผ่านไปแล้วนะฮะ
ครับผม
ตอนนี้เราจะอยู่ในเทรนด์ที่สี่ คือใน ในเอกสารที่อาจารย์ได้ตีประเด็นไว้แล้วก็เผยแพร่ไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วในงาน ซี ดิก สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ Rising of the Next Generation Triple Extortion Ransomware ครับ
ก็เราคงได้ยินเรื่อง ransomware บ่อยๆนะครับ ที่ฮาเคสแรกก็เป็นปีแล้วเนาะก็คือโรงพยาบาลสระบุรีนะครับที่โดนแล้วก็ล็อกไฟล์คนคงคนไข้อะไรไว้แล้วก็ก็ไปช่วยๆกันแล้วก็ restore data กลับมาได้นะครับช่วงนั้นผมก็ได้ไปออกคลิปอะไรหลายที่เลยนะครับก็คิดว่ามันน่าจะเออซาซาไปแล้วปรากฏว่าล่าสุดก็มีโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งถ้าจำไม่ผิดโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะก็โดน ransomware เหมือนกันก็ล็อกเหมือนเดิมเรียกค่าไถ่เป็นบิตคอยน์เหมือนเดิมแล้วก็ทางการแล้วก็ restore data กลับมาใช้งานได้ครั้งนึงอาจจะมี down ไปบ้างอะไรระยะสั้นๆแต่ว่าในที่สุดก็ไม่ได้กระทบกับคนไข้หรือว่าคุณหมอพยาบาลโรงพยาบาลนะครับไม่มีใครเสียชีวิตหรืออะไรนะแต่มันก็เป็นสัญญาณให้ดูว่า healthcare system ของบ้านเราอ่ะมันมีความที่ยังเปราะบางอยู่กับการ attack โดยเฉพาะโรงพยาบาลของรัฐนะนี่ยังไม่รวมถึงโรงพยาบาลเอกชนนะที่ข้อมูลมีความสำคัญ
ครับผม
ครับ มีเสียงเข้ามานิดนึงนะครับ
ครับ
ก็พอมันเกิดเรื่องราวแบบนี้เข้ามาเนี่ย มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความมั่นคงปลอดภัยของประเทศว่ามันไอ้ ransomware มันยังก่อกวนอยู่นะ มันยังมาปั่นป่วนโรงพยาบาลรัฐบาล
ครับผม
หน่วยงานราชการ ผมก็มีเพื่อนนะ เป็นนักข่าวก็มี เป็นบริษัทเอกชนนะครับ แม้กระทั่งเป็นพระนะครับ หรือว่าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย ไม่มีใครจะรอดไปได้แม้แต่แม้แต่รายเดียวนะ ก็คือในที่สุดมันก็มา encrypt เรียกเงินบิตคอยน์แล้วทุกคนก็ไม่มีใครจ่ายนะ แล้วก็ต้อง suffer กับการเอา Data เก่ามาใช้ ข้อมูลบางส่วนหายไป อันนี้มันคือ ransomware แบบ old traditional ransomware ransomware แบบโชคร้ายชั้นเดียวแล้วกัน แต่เทรนด์ที่สี่เนี่ย
ครับ
คือ ransomware โชคร้ายสามชั้น
โอ้โฮ
ปกติถ้าบอกคุณโยคุณว่าโชคสามชั้นเนี่ยมันต้องมันต้องโชคดีดิใช่ไหม
อืม โอ้โฮสุด
ใช่ครับ
ๆครับ
อันนี้หนึ่งได้เท่านี้ที่สองได้อีกไพ่สามได้อีกโอ้ย happy มากปีใหม่ได้รางวัลโชคสามชั้น แต่ตอนนี้มันตรงข้ามมันกลายเป็นโชคร้ายที่เคาะกระหน่ำกำซัดคือชั้นที่หนึ่งก็แย่ละ ชั้นที่สองโอ้ยเหนื่อยเลย ชั้นที่สามมึนตึ๊บเลย มันกลายเป็นภัยมืดที่มาพร้อมกันทีเดียวสามระลอกเลยเป็นโรคโชคร้ายสามเลยตั้งชื่อมันว่า
อืม
Triple Extortion Ransomware คือมันมันจะแบบมันข่มขู่เรามากรรโชกทรัพย์เราเนี่ยสามรอบอ่ะนี่ว่าสามรอบ แล้วก็สร้างความพินาศความเสียหายเราถึงสามครั้งสามคราในในการ
ครับ
attack ครั้งเดียวนะ ในการโจมตีครั้งเดียวแต่เราโดนไปสามรอบเลยอ่ะก็จะต้องอธิบายให้เป็นที่กระจ่างชัดก่อนว่ามันเป็นยังไง
ครับ
โชคร้ายรอบแรกพวกเรารู้กันแล้ว ถ้าไม่จ่ายตังค์ให้มันมันก็ไม่ให้ key เรามามาเปิดไฟล์เราใช่ไหมอันนี้เราก็ไม่
ครับ
ครับ
แคร์เพราะว่าของเก่าอยู่แล้วก็ restore กลับมาได้ บางทีก็ตั้งหน้าตั้งตา key ใหม่ทำใหม่ ก็สุดแท้แล้วแต่แต่ละบริษัทแต่ละบุคคลที่โดนแก้แก้ไขกันไปบางคนก็ทำใจไปอะไรไป บางคนก็อาจจะต้องยอมไปจ่ายมันแล้วก็มาลุ้นว่ามันจะได้หรือเปล่า อันนี้ก็มีน้อยนะครับ มีทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จนะอันนี้โชคร้ายชั้นที่หนึ่งแต่พอโชคร้ายที่สองเนี่ย มันจะเอาข้อมูลที่มันดูดเราไปแล้ว มันไม่ได้แค่ encrypt เรานะคุณโยคุณนัท
ครับ
มันดูดข้อมูลเราไปที่เซิร์ฟเวอร์มันด้วย เนี่ยคือการปล้นทรัพย์การลักขโมย
อืม
ทรัพย์ซึ่งเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลไม่ไม่ใช่คริปโตบิตคอยอะไรอย่างนี้นะ แต่คือไฟล์ของเราซึ่งเรามีทั้งภาพ ทั้งเสียง ทั้ง text Word Excel PowerPoint อะไรก็แล้วแต่มันที่สำคัญที่สุดคือ Database รายชื่อลูกค้า รายชื่อพนักงาน เงินเดือน ประวัติลูกค้ามันเอาไปหมดเลย พอมันเอาไปเสร็จปุ๊บ มันเห็นว่าเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญ มันก็กรรโชกทรัพย์ในชั้นสองคือขีดเส้นตายเราเลย ว่าภายในเจ็ดวันสิบวันมันจะโพสต์ Public Dark Web บ้าง Public Web บ้าง ถ้าเราไม่จ่ายเงินมันมันก็จะเอาข้อมูลเรามาแฉประจานให้เป็นที่อับอาย แล้วก็ทำให้ลูกค้าต้องมาโกรธเรา เนี่ยอันนี้คือโชคชั้นที่สองซึ่งส่วนใหญ่ท่านที่ผมเจอมาลูกค้านี่คือไม่มีใครจ่าย ไม่มีใครยอมไปจ่ายมันปล่อยเลยมันจะอยากจะโพสอะไรก็ช่างหัวมันมันก็เลยโพสมันทำตามที่มันบอกจริงๆนะ มันก็โพสเลย ตามวันเวลาดังกล่าวบางทีโพสก่อนด้วย นะ
อืม
พอโพสเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีชาวชาวเน็ตชาวไซเบอร์มือเซียน security ต่างๆที่ รออยู่แล้วรู้แหล่งอยู่แล้วเนี่ย ก็รีบไปดาวน์โหลดกันมานะดาวน์โหลดกันมันมือเลยดาวน์โหลดกันใหญ่เลย พอดาวน์โหลดมาก็จะเห็นข้อมูล พี ดี พี เอ ที่มันละเมิด ไม่ว่าจะเป็นชื่อพนักงานชื่อผู้บริหารชื่อลูกค้า คราวนี้มันก็แล้วแต่แต่ละคนนะว่าจะมีจริยธรรมกันมากน้อยขนาดไหนถ้า
ครับ
ถ้าเราไปเราเราไปดูเนี่ยอย่างมากเราก็ไปเตือนลูกค้าว่าเออ ข้อมูลนี้หลุดนะระวังตัวไว้นะ เราไม่เอาเราไม่กล้าข้อมูล ข้อมูลร้อนๆพวกนี้ไปใช้อยู่แล้วแต่มันก็มีโจรบางรายที่มันเป็นโจรซ้อนโจรนะ มันก็จะเอาไปใช้ในชั้นที่สามคือมันจะเอาไปเจาะลูกค้าแต่ละรายเลยแล้วก็เอาไปเล่นงาน
ครับ
อืม
ทีละคนไม่ก็กลับมาแบล็กเมล์บริษัทว่า มันจะส่งข้อมูลไปให้ลูกค้าเราทีละคนแล้วก็จะไปยุให้ลูกค้าเรามาฟ้องเราอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็มีในต่างประเทศมี
อืมครับ
หรือเอาไปทำชั่วอย่างอื่นซึ่ง พอลูกค้าเราเดือดร้อนพนักงานเราเดือดร้อนเนี่ยเขาก็จะมาสืบสาวเราเรื่องว่าข้อมูลรั่วจากไหนก็จะมาฟ้องร้องบริษัทเรา แต่ว่าในเมืองไทยยังไม่มีเหตุการณ์แบบนี้และ พี ดี พี เอ ยังไม่บังคับ บังคับนู้นหนึ่งมิถุนายนปีหน้าเพราะฉะนั้นตอนนี้รั่วก็ก็ขอโทษแถลงกันไป แต่ยังไม่มี legal obligation อะไร
ครับ
ซึ่งก็ บอกคุณโยคุณนัทไว้ว่าปีหน้ามันมาอีกแน่นอน
อืม
แล้วมันก็มาสามชั้นแบบนี้ และเมื่อ พี ดี เอ บังคับใช้หลังวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ย จะต้องมีคนที่ ไม่อยากจะเรียกว่าหัวหมอนะ มีคนที่รู้กฎหมายแล้วก็จะมาฟ้องร้องเพื่อเรียกค่าสินไหมทดแทนใน
ครับ
ความเสียหายความพินาศของเขา ครับอันนี้คือเทรนด์ที่สี่ครับ
อืม จะไปถึง สี่ ชั้นได้ไหมครับ? มันดูเหมือนจะไปได้ต่อเรื่อย
เป็นไปได้
ๆ นะครับ อืม
มันน่าจะมีแต่ว่าขอเป็นปีหน้าแล้วกัน ผมว่ามันคงจะมี consequence เป็นสี่เป็นห้าแล้ว
<chuckles>
แฮกเกอร์มันย่อมมีจินตนาการก้าวล้ำกับเราสักก้าวหนึ่งเสมอ มันอาจจะคิดวิธีการทำชั่วขั้นที่สี่ขั้นที่ห้าขึ้นมาอีกซึ่ง
ครับ
ผมก็มาแถลงเป็นเทรนด์ปีสองพันยี่สิบสามหรือมาเล่าในรายการชัวร์ก่อนแชร์ของเราต่อไปว่ามันจะ มีจินตนาการความชั่วร้ายอะไรอีกแล้วแต่ว่าจะ มันจะทำไปซึ่งบอกตรงคนดีๆอย่างพวกเราเนี่ยคิดไม่ออก คิดทำชั่วอย่างเงี้ยเราคิดไม่ออกแต่ว่า
ครับ
เราก็จะเจอเหตุการณ์ในต่างประเทศก่อนคือพวกนี้ มันจะเกิดในต่างประเทศก่อน
อืม
แล้วสักพักนึงมันจะมาเกิดประเทศเรา
ครับ
หรือบางครั้งเราก็โดนก่อนเลย
ครับ
แล้วก็สักพักก็จะไปเกิดในประเทศ รอบๆของเราก็มัน globalize อ่ะมันเกิดขึ้นได้ทุกประเทศทั่วโลกมันไม่เลือกสูงต่ำดำขาวประเทศรวยประเทศจนประเทศอะไรมันสามารถจะ attack ได้ around the world เลย นะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาทุกที่ทุกเวลาครับ
ครับ ครับ ก็นึกไปถึง เอ่อ อย่างปีเนี้ยจะมีคดีที่ตำรวจเขาเรียกว่า Hybrid Scam อะนะครับ ก็ออกมา หลาย หลายคดีเลย ก็คือหลอกให้รักเป็น Romance Scam เสร็จปั๊บไม่พอครับ พอรักแล้ว พอรักแล้วเนี่ย หลอกให้ลงทุนซ้ำสองไปอีกนะครับ ก็ ตำรวจก็จะเรียกว่า Hybrid Scam ที่ทำ สอง อย่างไปควบคู่กันนะ ผมเข้าใจว่าอันนี้มันอาจจะเป็นหนึ่งใน Trend นะครับว่า เอ่อ คือเอาหลาย ๆ อย่างมาแพ็กรวมกันเลยนะครับ แล้วก็หลอกแล้วหลอกอีกซ้ำ
ครับ
ๆ ซ้อน
ครับ ก็ไม่ควรนะแหมแค่หลอกรักนี่ก็แย่ละยังมาหลอกให้โอนเงินให้อีกแหมใจร้ายจริง
ๆ ครับ <chuckles> หลอกให้ลงทุนนะครับ หลอกให้เล่นแชร์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เมื่อสักครู่คือ
ๆครับ
Trend ที่ สี่ นะครับ มี มี Trend ที่ สี่ อาจารย์จะเสริมอะไรไหมครับ หรือว่าจะไปต่อได้เลยครับ
เทคที่สี่เนี่ยอยากจะเสริมวิธีการป้องกันและการการแก้ปัญหาหลังจากโดนแล้วนะวิธีการป้องกันเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรแฮกเกอร์เราทำได้สบายเลย
ครับ
คือเรามีวินัยในการ backup Data ของเราไว้อีกชุดหนึ่ง
อืม
ที่คิดว่าบริเวณนั้นนะมันมามันมา
ครับ
ransom เราไม่ได้ถ้าถ้าอยู่ที่วินัยเราถ้า backup ทุกๆเจ็ดวันเราได้ข้อมูลคืนไม่เกินเจ็ดวัน ถ้าเรา backup ทุกเที่ยงคืนเราก็ได้ข้อมูลคืนทุกเที่ยงคืนนะหรือว่าอาจจะไป solution ที่ commercial เลยเราเรียกว่า data resilient ก็คือมันจะ snapshot data เราทุกเวลาเลย
อืม
อันนี้ไม่ต้อง
ครับ
กลัวเลย ransomware มันจะมาตอนไหนเรื่องของมัน เราก็สามารถเอา data at point in time กลับคืนมาได้ แต่อันนี้ต้องเสียเงิน แล้วก็มีค่าใช้จ่ายควรจะเป็นระดับ enterprise ถึงไปสู่ data resilient solution ได้อะไรแบบนี้
ครับ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลมันมีมูลค่ากับเรามากน้อย ท ขนาดไหนนะครับ สำคัญมาก มูลค่ามากก็
ใช่ที่เราจะลงทุน
ต้อง เก็บถี่
เนี่ยอ่าครับ
ๆครับ
ครับผม
ใช่ครับ ก็จริง ๆ อาจารย์เคยเล่าเรื่องนี้ไว้แบบละเอียดมาก ๆ เลยนะครับ ในหลายตอนที่ผ่านมานะครับ ท่านผู้ฟังสามารถจะไปดูในตัวยูทูบชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ในเรื่องของ
ผม
เอ่อ Triple Extortion Ransomware เนี่ย อันเนี้ยเคยมีลงรายละเอียดไว้แล้วนะครับ เทรนด์ที่ ห้านะครับ
ครับ
ชื่อว่า Identity is the new perimeter ครับ
อันนี้ฟังมันก็เทคนิคนิดนึงนะเราต้องเท้าความคำว่า
ครับ
perimeter ก่อน หรือว่า
ครับ
perimeter defense นะคือ
อืม
perimeter เนี่ยก็คือรั้วครับ
ครับ
บ้านคุณโยมีรั้ว
อา มีครับ
บ้านคุณนัทมีไหมรั้ว
มีครับมี
มีใช่ไหม
มีครับ
ถ้าเป็นหมู่บ้านจัดสรรก็จะมีรั้วแต่แต่ละบ้าน ถ้าเป็นคอนโดก็จะเป็นรั้วคอนโด หรือประตูเข้าคอนโดถูกไหม
ครับ
คราวนี้ถ้าหลังรั้วเนี่ยคือปลอดภัยใช่ไหม
อาโดยทั่วไป
ยัง
หลังรั้ว
ก็คิดว่าอย่างนั้น <chuckles>
คือบ้านเรา อ่าถ้านอกรั้วเนี่ย มันก็แดนเถื่อนแหละ มันก็เป็นอะไรที่แบบ ใครจะทำอะไรกันมันก็ไม่มาเข้าบ้านเราก็โอเคใช่ไหมล่ะ
ครับ
อา
นะบ้านบ้านเราเนี่ยมีรั้วแต่ว่าในระบบไอทีของโลก ทุกบริษัทตอนนี้เรามีสิ่งที่เรียกว่า firewall
ครับ
นะ firewall กำแพงไฟเนี่ยกันระหว่างโลกอินเทอร์เน็ตอันแสนเถื่อนภายนอกกับโลกข้างหลัง firewall คือในบริษัทเรา จะเป็นระบบแลนในตึกเราในบ้านเรา ก็แล้วแต่ทุกระบบต้องมี firewall เป็นประการสุดท้ายเป็นรั้วกั้นไม่ให้แฮกเกอร์มันเข้ามาได้ง่ายๆ อะไรอย่างนี้ อันนี้เราก็มองว่าบริเวณนอก firewall ก็คือเขตอันตราย เป็น red zone danger zone ข้างหลัง
ครับ
firewall ก็เป็น green zone เป็นปลอดภัย เหมือนเราอยู่ในบ้านเนี่ยหลังรั้วมันก็ปลอดภัย
ครับ
นี่คือ old traditional approach คือการคิดแบบเก่าแบบเดิม
อืม
ซึ่งเราเรียน ซี ซ่า ซี เอส พี สอบ cert Security มากี่ใบเนี่ยมันก็สอนแบบนี้กันหมดทุกตำราเหมือนกันหมดทั่วโลก
ครับ
แต่อยู่มาวันนี้คุณโยคุณนัทมันตำราพวกนี้มันใช้ไม่ได้ เพราะว่า
อืม
ครับ
ข้างในอาจจะไม่ปลอดภัยยกอย่างเช่น มีพนักงานคนหนึ่งของอสมทเปิดเมลฉบับหนึ่ง เมลนั้นเป็น phishing mail เป็นปล่อย Trojan horse เข้ามา เป็น exploit code พอพนักงานคนนั้นไปคลิก ซึ่งพนักงานนั้นนั่งทำงานอยู่ในตึกห้องส่งของอสมท พอคลิกปุ๊บก็จะปล่อยไวรัสเนี่ยจากเครื่องเขาไปกระหน่ำระบบแลนภายใน
อืม
ของอสมทเปรียบเสมือนว่ามีคนอยู่ในบ้าน แล้วมีวิญญาณลอยมาจากไหนไม่รู้ว่าสิงคนในบ้านเราเนี่ย ออกมาไล่ฆ่าคนนู้นคนนี้ออกมาเปิดประตูบ้านอะไรแบบนี้เอออันนี้คือข้างในก็เอาไม่รอดละ
ครับ
หรือว่าในบ้านเราเนี่ยมีคนอยู่สิบคน ไม่มีใครเป็นโควิด อยู่มาวันหนึ่งมีคนออกไปทำงานนอกบ้านแล้วไปเอาเชื้อโควิดกลับมา ก็จะติดกันทั้งหมดในบ้านอะไรแบบนี้นะ เพราะนั้นก็เลยบอกว่าคน ไอ ที ทุกคนที่ใช้ระบบ ไอ ที ในอสมทใน เอ สิบ ในแล้วแต่เนี่ย ทุกคนออกเน็ตได้ไหมครับคุณโยส่วนใหญ่
เข้าเน็ตได้ ต้องจำเป็นเลยล่ะครับ
ชัวร์แชร์คุณโยเนี่ย
ครับ ครับ
ผมห้ามได้ไหม ให้คุณโยคุณนัทออกอินเทอร์เน็ตได้ถ้าทุกคนในชัวร์แชร์ห้ามเล่นเน็ตเลยเนี่ย เป็นไปได้ไหม
โอ้โฮยาก
โอ้
ทำงานได้
ไม่ ไม่ได้เลยครับ <chuckles>
อ่าถูกต้องเพราะฉะนั้นในโรงพยาบาลเนี่ยคนต้องเช็คสิทธิประกันสังคม ต้องเช็คสิทธิสามสิบบาทรักษาทุกโรคต้องเข้าเว็บของบริษัทยา
อืม
ต้องไปอ่านข่าวไทยรัฐเดลินิวอะไรก็แล้วแต่ คือทุกคนก็ต้องออกอินเทอร์เน็ตหมดถึงแม้จะอยู่ข้างในถูกป่ะ
ครับ
ทำร้ายกว่านั้นคนเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้มาทำงานในองค์กรนะ ช่วงโควิดหนักๆเนี่ยทุกคนที่อสมทเนี่ยอย่าบอกนะว่าทำงานที่อสมทไม่ใช่ทุกวันนี้ก็ยังไม่หมดทุกคนเลย ยังนั่งทำงานอยู่บ้านก็ผ่าน
ครับ
วี พี เอ็น ผ่านรีโมทเข้ามาถูกไหม work from home เพราะฉะนั้นตอนนี้มันไม่มี
ใช่ครับ
border แล้ว มันไม่มีรั้วแล้ว
อืม
เรียกว่าสภาวะไร้รั้วดีกว่า borderless
อืม
ไม่มีไม่มี perimeter defense คือไม่ there is no perimeter anymore คือไม่มีรั้วแล้ว เปรียบเสมือนบ้านที่ไม่มีรั้ว
อืม
network ที่ไม่มี firewall คน network ไม่มี
อืม
firewall อยู่กันยังไงอะไปข้างในก็ไม่รอด ข้างนอกนี่ไม่รอดอยู่แล้ว คนในออกไปอยู่บ้านกลับเข้ามาก็ไม่รอด จะทำยังไง
อืม
มันก็ต้องไปกลับไปที่เทรนที่สามที่เราเล่าไปแล้วคือ
อืม
ต้องทำสถาปัตยกรรมองค์กรใหม่เป็น Zero Trust Architecture นะซึ่งผมไม่พูด
ครับ
ว่าเราพูดกันไปแล้วที่สามแต่เทรนที่สี่เนี่ยเทรนที่ห้าเนี่ยกำลังบอกว่าอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถทำได้เลยไม่ต้องไป revise สถาปัตยกรรมองค์กรใหม่เนี่ยคือการจัดการกับ login ของเราครับคุณโยนะไม่น่าเชื่อนะ
อืม
ครับ
ง่ายๆเลย เราเรียกเทรนนี้ว่า identity as a new perimeter นี่ชื่อมันนะ คือเอา identity ความเป็นตัวตนของเราเนี่ย มาเป็นรั้วป้องกันตัวเราเป็นไงฟังแล้ว
ครับ
พอไหมฟังแล้วมันแปลกดี เอ๊ะ
อืม แปลกดีครับ
ตัวตนของเราจะเป็นรั้วได้ไง เราไปยืนไปเป็นรั้วหน้าบ้านเราเหรอ ไม่ใช่
อืม
แต่ identity ของเราเนี่ย ถามหน่อยคุณโยนัท username password คุณเอาไว้ทำอะไร ทุกวันนี้คุณเอา username password คุณเอาไว้ทำอะไรครับ
โอ้โฮ เอาไว้เข้าใช้งานบริการต่างๆครับ
ใช่ โดยเฉพาะ Cloud Service แล้วก็ Social Media Platform ที่ยอดนิยมเลยคือ
ครับ
ไลน์ Facebook แล้วก็ YouTube แล้วยังไม่รวมฟรีอีเมลต่างๆ
ครับ
ยังไม่รวม Apple ไอ ดี โอ้ยเยอะแยะตะแป๊ะไก่หมดเลย มีไปสิบสิบ ไอ ดี User ไอ ดี เลย แล้วก็ Password เลย
ครับ
ซึ่งตรงนี้ถ้ามันรั่วก็เปรียบเสมือนเราไม่มีรั้ว แต่ถ้าเรารักษาป้อมปราการที่มั่นใน Username Password ของเราไว้ได้เนี่ย
อืม
มันก็ทำให้เราเนี่ยเหมือนเปรียบเสมือนมีรั้วเป็นเป็น virtual ขึ้นมา เป็นรั้วแบบกันขึ้นมาเป็นเป็นเงาขึ้นมา เพื่อป้องกันเราจากการถูกโจมตี ถ้าวันไหน identity เราหลุดเมื่อไหร่ วันนั้นก็คือวันพินาศของเรา แต่ข่าวร้ายซึ่งผมได้เล่าในรายการคุณโยไปหลายครั้งหลายคราแล้วคือ หมดยุคอะไรฮะ username และ password แล้วจำได้ไหมครับ
ครับ
ใช่
หมดยุคแล้ว
ใช่ครับ
username password อ่าแต่ทำไมคนไทยกว่าครึ่งประเทศ สามสิบสี่สิบ ล้านคนเนี่ย ยังเป็น username password กันอยู่เลยนะยังไม่มีใครใช้
อืม
two factor การเข้ารหัสแบบสองปัจจัยส่ง โอ ที พี แม้กระทั่ง e-commerce เว็บไซต์ payment gateway ต่างๆ เนี่ย บัตรเครดิตเดบิตก็มี two factor ใช้มานานแล้ว มี โอ ที พี แต่เชื่อไหม ก็บายพาสหมด ซื้อของต่ำพันต่ำร้อยก็ช่างหัวมัน ไม่ต้องไปถาม โอ ที พี เดี๋ยวคนจะเงินออกจากกระเป๋าได้ยากรูดปุ๊บตัดปั๊บ อะไรแบบนี้แม้กระทั่ง Apple ยังเป็นเข้าไปด้วย เพราะนั้นเลยบอกว่าด้วยความสะดวกสบายของคนที่เป็นแค่ just username password เนี่ย single click buy เหมือน Amazon one click คลิกเดียวจ่ายตังค์เลย เนี่ยเมื่อกี้ผมสั่งโรบินฮูดมาที่บ้าน ผมไปสั่งเป็นรายการ transaction เดิมที่ผมเคยสั่งนะ ที่อยู่ไม่ต้องกรอก บัตรเครดิตไม่ต้องใส่
ครับ
นะครับ กดปุ๊บสั่งปั๊บคุณโยสิบห้าวิ เนี่ยได้กินละอาหารมาละ
อืม
คือชีวิตมันสะดวกสบายมาก
ครับ
แต่สิ่งที่ผมแลกไปก็คือ ถ้าใครแฮก account ผมได้ มันกดคลิกมันก็ไปบ้านเลย ถูกไหมเปลี่ยนที่อยู่ก็ไปบ้านเขาเลย แต่มันตัดเงินผม
อืมๆ ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยบอกว่าตอนนี้ถ้าเราจะทำให้ identity เป็น perimeter เนี่ย ก็กลับมาเรื่องเดิมคุณโยนะ two Factor Authentication เหมือนเดิม
อืม
ก็คือการเข้ารหัสแบบสองปัจจัย
ครับ
แล้วก็พยายามรักษาป้อมปราการที่มั่นเราไว้ให้ได้ที่สุดคือ อย่าให้ username password เราหลุดไปนะคะถ้าหลุดก็ต้องมี โอ ที พี two factor ทุกอย่างที่เราใช้อยู่ในโลกนี้เวลานี้ บัตรเดบิตเครดิตทุกอย่าง Account ทุกตัว ถ้ามีฟีเจอร์ two factor เมื่อไหร่เปิดใช้เลย อย่าไปรอ อย่าไปรอให้มันเกิดขึ้นกับเราก่อนแล้วค่อยมาแก้มันจะ late เกินไป อะไรประมาณแบบนี้ครับ
ครับผม ก็เรื่อง Identity นี่สำคัญมาก แล้วก็เป็นอีกเรื่องใหญ่ที่อาจารย์ได้ย้ำให้เราเข้าใจมาตลอดทั้งปีเลยครับ เอ่อ เราน่าจะเหลือประมาณ
ครับ
สองสาม นาที ไม่แน่ใจจะทัน Trend ที่ หก ไหมครับอาจารย์
ก็น่าจะได้นะครับ น่าจะได้นะครับ
ได้ครับ
ในเทรนที่หกเนี่ย
Trend ที่หก ครับ
เป็นเทรนที่ผมแบบคิดว่าจบได้ภายในสองนาที คือเคยสงสัยไหมทำไม
ครับผม
Cyber Security ถึง fail
อืม
เคยสงสัยไหมครับ Firewall ดีที่สุด Gartner Magic Quadrant เลย Awareness Training ก็ทำแล้ว
ครับ
Pen ก็ทำแล้ว ทุกอย่างทำหมด สินค้าที่เราซื้อมา
อืม
product นี่ระดับ top top ของโลกทั้งนั้นเลย ทำไมเรายังโดนแฮกอยู่ครับทำไมเราโดนเจาะอยู่
ครับ
เพราะว่าเทรนที่หกบอกว่า Cyber Security is not just a tech problem ครับ ไม่ใช่แค่ปัญหาทางด้านเทคนิคอย่างเดียว
อืม
เราจะใช้เงินแก้ปัญหา ซื้อของมาใช้ แล้วเรามีของอยู่ในมือเราอุ่นใจแล้วว่า เฮ้ยมันปลอดภัยแล้ว เราซื้อของแบรนด์ดังมาใช้ เรารอด จริงๆไม่ใช่ มันเหมือนซื้อรถแพงๆมาเนี่ย รถราคาแพง รถสปอร์ตคันเป็นสี่สิบล้าน ขับไปแล้วมันจะไม่ชนไหมครับ ถ้าขับรถธรรมดาไม่ต้องแพงมาก
อืม
แต่ระมัดระวังขับไม่เร็วมันก็โอเคใช่ไหม
ครับ
อ่าเพราะนั้นมันอยู่ที่มันอยู่ที่การแก้ปัญหาจะถามว่าแก้ยังไง
ครับ
People Process Technology ครับสาม pillar การแก้ปัญหาที่คน การแก้ปัญหาที่กระบวนการ และการแก้ปัญหาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย up to date
อืม
มันถึงจะแก้ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อในเทรนด์อื่นที่ว่า People ก็แล้วนะครับ คนก็แล้วกระบวนการก็แล้วเทคโนโลยีก็แล้ว แต่ทำไมมันยังไม่แก้ไม่ได้อีก จะเป็นเรื่องของ culture ละ เป็นเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรละ ซึ่งวันนี้เราไม่มีเวลาละ เดี๋ยวจะไปต่อในเทรนด์ที่สิบนะครับ วันนี้ขอให้บอกว่าใช้เงินแก้ปัญหาซื้อของแพงๆมาใช้ ใช้ product ดีๆ Gartner รับรองมันไม่ได้หมายความว่าจะรอดครับ อันนี้คือสิ่งที่ ซี ไอ โอ และ ซี ไอ เอส โอ ทุกคนเนี่ยต้องไปทำให้บอร์ด ซี อี โอ กรรมการบริษัทเข้าใจว่าพี่ใช้เงินแก้ปัญหาไม่ได้นะ เขาบอกจ่ายมาเลยกี่กี่ร้อยล้าน กี่สิบล้าน แล้วพี่จะรอดพี่ต้องไม่โดนแฮ็กมันไม่มีครับพี่ มันต้องอยู่ที่การเตรียมพร้อม
อืม
อยู่ที่การบริหารจัดการที่เราอาจจะต้องมาเจาะรายละเอียดกันต่อไปว่า จะทำยังไงถึงแก้ปัญหาแบบยั่งยืนได้ลดความเสี่ยงลงครับ
ครับโอ้น่าสนใจนะครับ
ครับผม
แล้วก็ผมว่าเป็นแนวโน้มไม่ใช่เพียงแต่ใช้ในองค์กรนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวก็เหมือนกันนะครับ คือไม่ใช่ว่าเราไปซื้อแอปลงตรงนั้นตรงนี้ ติดตั้งสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้ว คิดว่ารอดแน่นอนนะครับ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไป โดยตัวเราต้องไม่รั่วด้วยตัวเองด้วยนะครับ จากการหลอกลวงต่าง ๆ นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับ
ได้เลย
ครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับเจอกันนะครับครั้งหน้าครับ สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับผม ครับ อาจารย์ปริญญาหอมเอนกผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์นะครับ อาจารย์เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็ผู้บริหารของ เอ ซิส Professional Center และ Cybertron นะครับ
ครับผม
ก็เป็น เป็นเทรนด์ หก เทรนด์ไปแล้วนะฮะ คือเรื่องเกี่ยวกับการภัยไซเบอร์ต่างๆที่มันอยู่ล้อมรอบตัวเรานะฮะ
ครับ
หลักๆเลย keyword วันนี้คือมีของอย่างเดียวไม่พอนะ รวยอย่างเดียว ใช้เงินอย่างเดียวเนี่ยแก้ปัญหาไม่ได้ จะต้องปรับพฤติกรรม ปรับความเข้าใจของเราด้วยนะครับ ทั้งเรื่องภัยไซเบอร์ แล้วก็ทั้งเรื่องข่าวปลอมข้อมูลเท็จด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม เดี๋ยวอีก สี่ เทรนด์เดี๋ยวมาต่อกันอาทิตย์หน้านะครับผม สำหรับวันนี้ครับหมดเวลาสำหรับชัวร์ก่อนแชร์และ
ครับผม
In on at แล้วครับผม พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สามทุ่ม ถึง สี่ทุ่ม เช่นเคย วันนี้ผมณัฐ ณัฐวัฒน์ แล้วก็พี่โยลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วงชัวร์ก่อนแชร์และ In on At โดยศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์และกองบรรณาธิการข่าวไอทีสำนักข่าวไทย ทลายทุกข้อจำกัด